สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งอยุธยานะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์ตัวอกตัว U นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ จะมีอยู่2ส่วนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม จะอยู่ที่ว่า สั้นหรือยาวนะครับ ตรงนี้ของตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีอยู่3ล็อกนะครับ1 2 3นี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่1ล็อกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสังวานมนนะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นมนๆ ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าจุดคล้ายคลึงกันนะครับคุณผู้ชม ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะฮะ ในช่วง แขนนี้ก็จะคล้ายกันเห็นไหมครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ตรงนี้จะคล้ายกันอยู่นะครับ ดูดีๆนะ ครับ แต่ว่าของตรงนั้นนะฮะก็จะวิ่งมาเหมือนกันนะฮะ ตรงเส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ของตัว เกรดสั้นเกรดยาวนะครับ อยู่ในจุดนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะหันมาทางนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ อยู่ในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นกดลงลึกนะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ ในส่วนนี้ก็จะคมชัดเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมเป็นเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ ตัวนี้อุดเทียนไว้นะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นต้นแท้นะครับ แต่ว่าก็สึกค่อนข้างที่จะไปเยอะแล้วนะฮะ คุณผู้ชมนะครับ ดูเนื้อดินตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ความสวยเขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ของเนื้อดินนะ ของทุกตัวนะครับ จะไม่มีรอยตะไบใดๆนะ เห็นไหมครับ นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ เห็นรอยตะไบไหมครับ ส่วนมากจะหล่อบางนะ เห็นไหมครับ นี่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะครับ ถึงทำให้ห่วงมันขาดนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาดูให้ดีๆนะครับ ตัวนี้เนื้อดินอยู่ตรงใต้ตูดนี่ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นต้นแท้นะครับ ดูจากเนื้อผิวนะ เห็นไหมครับคุณผู้ชม เห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงห่วงนี้ ใช้จนขาดเลยนะครับ คนสมัยโบราณนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะเพื่อนๆนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ